เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพาไปไหว้พระขอพรที่วัดคิโยมิซุหรือวัดน้ำใส วัดคิโยมิซุเป็นวัดชื่อดังแห่งเมืองเกียวโตค่ะ วัดนี้นะคะมีความงดงามด้านสถาปัตยกรรม วิวสวย มีน้ำตกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไหลผ่านวัดด้วยค่ะ แล้ววัดนี้นะคะยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกด้วยค่ะ วัดเปิดให้เข้าชมทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ มาขอพรเทพเอบิสึ เทพเจ้าแห่งความร่ำรวยมั่งคั่งค่ะ โยนเหรียญลงไปก่อนแล้วค่อยขอพรค่ะ พาเพื่อนๆมาสักการะและขอพร องค์เจ้าแม่กวนอิม สิบเอ็ด พักพันกรค่ะ เป็นพระประธานของวัดแห่งนี้ค่ะ บริเวณระเบียงวัดเป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมเลยค่ะ ช่วงซากุระและใบไม้เปลี่ยนสีวิวสวยมากค่ะ ชื่อวัดน้ำใสมาจากน้ำตกโอโตวะ เป็นน้ำตกที่แบ่งย่อยออกเป็นสามสายไหลลงมาภายในบริเวณวัดค่ะ น้ำที่ตกลงมานะคะมีความใสจึงตั้งชื่อวัดว่าวัดน้ำใสค่ะ คนญี่ปุ่นเชื่อว่าผู้ใดได้ดื่มน้ำใสที่วัดน้ำใสจะสมปรารถนาในสิ่งที่หวังไว้ค่ะ น้ำบริสุทธิ์ที่มีที่มาจากเทือกเขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีความเชื่อว่าหากดื่มน้ำจากแม่น้ำสายที่หนึ่งจะประสบความสำเร็จด้านการเรียนการศึกษา สายที่สองจะสมหวังเรื่องความรักค่ะ สายที่สามจะมีสุขภาพแข็งแรงทำให้มีอายุยืนยาวค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะคะ นิยมดื่มทั้งสามสายรวมกันเลยค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ทางที่จะไปดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์สามสายค่ะ ถึงแล้วค่ะ ที่ที่จะมาดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามสายค่ะ คนต่อแถวเยอะเลยค่ะ
もう何もできない。全て飲めよ。酒飲めへんし、研究できへん。
เดินออกจากวัดนะคะ สองข้างทางก็จะมีร้านค้าขายของเต็มไปหมดเลยค่ะ ที่นี่นะคะเราจะเห็นคนญี่ปุ่นใส่ชุดกิโมโนกันเยอะเลยค่ะ คนมาไหว้พระขอพรที่นี่เยอะมากเลยค่ะ
อืมก้อนเล็กๆช็อกโกแลต อืม so cute เป็นของที่ระลึก